ศาลฎีกาอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว นายสนธิลิ้มทองกุลกับพวกรวม 3 คน ในคดีที่ถูกศาลอุทธรณ์พิพากษาจำคุกฐานผิดพรบหลักทรัพย์เป็นเวลา 20 ปี ด้วยหลักทรัพย์วงเงินคนละ 12 ล้านบาท เตรียมปล่อยตัวจากเรือนจำค่ำนี้ ทหารตำรวจบุกค้นวัดห้วยปราบบ่อวินชลบุรี พบอาวุธปืน กระสุนปืน มีด ยาบ้า และสื่อลามกจำนวนมาก หลังชาวบ้านร้องเจ้าอาวาสชอบพกปืน และมีการมั่วสุมเสพยาบ้านำพระและเณร 21 รูปตรวจหาสารเสพติด พบนำศึก 2 คน ส่วนเจ้าอาวาสติดกิจนิมนต์เร่งเดินทางกลับ โบลิ่งชิงแชมป์โลก World Bowling Tour 2014 ที่ Blue World Rhythm and Bowl สยามพารากอนปิดฉากการแข่งขันแล้ว โดยออสกูปาเลมาจากฟินแลนด์คว้าแชมป์พร้อมเงินรางวัล 1 ล้านบาท ขณะที่นักกีฬาไทยที่ทำผลงานดีที่สุดคือเดโชชัยทินจิรทิพย์คว้าอันดับที่ 8
สนับสนุนข่าวโดย
ดูแลตัวเองง่ายๆ เฮโมวิตวันวันละเม็ด